สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นกจะพาไปอัปเดตของอร่อยย่านฮงแดนะคะ มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานไปติดตามกันเลยค่ะ
พามาเดินชมร้าน Paris Baguette นะคะ ร้านขนมปังของที่เกาหลี ขนมปัง อันนี้อร่อยมากนะทุกคน ขนมปังชีสเนี่ย แซนด์วิชไข่ เอา ขนมปังชีสยังไม่มา อ๋อ ตอนเช้าของยังน้อยอยู่อีกอะ กินอะไรดีคะ เดี๋ยวเราไปหาเอาดาบหน้าข้างหน้า บรรยากาศยามเช้า มีร้านอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้ มีเครื่องสำอาง Ordinary อยู่นี่ มีกลิ่นขยะนิดหน่อย Insphoto ร้านถ่ายรูป สติกเกอร์ เนี่ย สกูตเตอร์เขาก็จอดกันอย่างนี้เลยนะคะ Click and Go Flashback นั่นน่าจะเป็นร้านเหล้า ยิ่ง ยิ่งกว่าเรา เออ เขาอาจจะออกกำลังกาย ใช่ Travel Maker ขายอะไร Photo Grey ร้านถ่ายรูป อ่า นี่ นี่ก็ต้นเมเปิลนะ ถึงเวลาของเขา เขาก็น่าจะแดง เออ ใบเล็กจิ๋วเดียว ต้น ร้านอะไรจะฮอตฮิตขนาดนี้ ใช่ โอ้ Fog Cake เรนโดจาโซอล Paris Brace
어떤 거 먹을래? 우리 에피타이저 먹어야 되잖아.
ทาร์ต เป็นร้านที่ดังมากอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ขนมที่เราสั่งวันนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู ขายอะไรบ้าง แบบแรก ชูครูเจโอ้เหมือนชูครีมเลยนะ ตอนน่ากินมาก แล้วก็นี่เค้ก เค้กช็อกโกแลต แล้วก็เราลองเอแคร์นะคะ เช้านี้ แล้วก็ทาร์ต ทาร์ตมี citron ทาร์ตอิสทิส อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตกาแฟ Paris Bread อันนี้ก็น่ากิน โอ้คิดถึงคุณมด มาเวเล่นี่ก็น่ากินน่ะ แล้วก็นี้เป็น bread นะขนมปังวานิลาคาราเมล มีครัวซอง plain ช็อกโกแลต ชูกอฟ แล้วลองอันนี้ อันนี้ ร้านทาโกยากิที่เดินเจอโดยบังเอิญนะคะ ลูกละ
ห้าพันวอนร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวดูขนาด เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูขนาดลูก ที่มาต่อหน่อย ว้าว เทแป้งเข้าไปก่อนนะคะ ลูกใหญ่มาก ให้ดูไซส์ ยิ่งใหญ่มากนะ ได้แล้วฮะ ลูกใหญ่เดี๋ยวลองเลย วันนี้พามากินคัมจาทังร้านใหม่
สู้ร้านเดิมได้ไหม
จะใช่ดูว่าจะสู้ร้านเดิมได้ไหม
สุดยอดคิดถึงไข่
ส่วนประกอบประกอบไปด้วย
เนาะมันไข่เจียวแบบไข่เจียวจริงๆเจ้านั้น
กระดูกนะคะ มีกระดูกหมู มันฝรั่ง ใบงา ผักดอง แล้วก็เครื่องเคียง ต้มต้มต้ม
ที่ผักดองไปขนมปังเกาหลียากมากเลยนะ
ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหม
เออมีทุกมื้ออ่ะ
ก็กินแต่โปรตีนได้
หมูย่าง
อืม
อะไร
กิมจิอร่อย
อืม
รู้แล้วนุ้งไม่ชอบกินกิมจิเปรี้ยว กิมจิสด กินใบงาไหม ซาซา ต้มผัก อ๋อ อันนี้มันไม่มีเส้นเลย
สั่งดิ
ถ้าพี่อยากได้เส้นเราต้องสั่งเพิ่ม เอามาม่าหรือเส้นวุ้นเส้น สองอย่างเหรอ
ได้ไหมมันจะเยอะ
<laughs> ได้
เดี๋ยวเลขยี่สิบสี่นี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาบอกอย่าง
เมนูวันนี้ค่ะ คัมจาทัง สำหรับสี่ที่ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเลย มื้อเย็นวันนี้นะคะ ร้านหมูย่างแถวโรงแรมเราเอง
คนหนูกินข้าวในกิน ถ้วยจานในในในถ้วยชา
ในถ้วยเจ้า เออ ผักยำรสต้องชอบ อร่อยมาก
โอ้ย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 
อ๋อ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ย ชุด ได้ทำจานมากินด้วย เป็นซุปเต้าเจี้ยวค่ะ ส่วนสิ่งนี้คือ
อย่างนี้มันคงต้องมีข้าวแล้วไหม
แนงเมียนค่ะ ไม่เผ็ด
นี่ถ้าปกติเราสั่งเผ็ดเหรอ
หมักเข้าเนื้อแล้วเขาเหมือนกับแบบสับให้มันเข้าไปในเนื้อได้อะเนาะ ไม่เอาน้ำจิ้มมาเพิ่ม
อืม บอกเขา
ของจิ้มกิมจิ
หืม
ของกิมจิ
เอากินข้าวไปก่อน
เอาแต่ว่ากินผักนี้แทนก็ได้
ที่บอก จีจูเซโอ
คุกกี้
โอเค โอเค บอกรู้จักดูแลหมูของเธอด้วย เธอจะมากินหมูไหม้ไม่ได้ ร้านเขาออกจะดี
ไม่ใช่รสชาติที่แม่คุ้นเคย
เค็มๆนิดนึงเนาะ
เออมันมี
อ่าคำทำ
มีความกะปิมีความกะปิ
ถ้าสั่งข้าวจะได้สาหร่ายด้วยค่ะ
เฮ้ยน่ารักมีความให้สาหร่าย
อ้าว
อ้าวให้เปิ้ล
อ่ะ
นก เรียกว่าเกินเลยนะมีซุปมีข้าวสาหร่าย บ้านนี้เขาแข่งกันกินกิมจิเดี๋ยวนาทีตรงที่มีซุปเต้าเจี้ยวแทน
ดูว่าวันนี้ จะขึ้นมาเป็นอันดับ อุ้ยนุ่มมากเลย
เนื้อนุ่มเนาะ
อันดับหนุ่มของหมูแถวนี้หรือเปล่านะคะ
นุ่มแบบรู้สึกได้อะเวลาตัก
หมักมาสามวันแล้วอ่ะ
คนเกาหลี
คือเมื่อวานขานี้ออกวันนี้ก็เลยจะหมักนานนิด
เขาก็กินหนังหมูด้วยอ่ะพี่นก
อ่ะมันจะมีร้านหนังหมูมีร้านไส้
มันจะถูกกว่าใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ได้เกี่ยวกับถูกไม่ถูกเลย
ถูกกว่าหรือเปล่าไม่รู้
เหรอแต่เขากินโดยเฉพาะเหรอ
อืม
มันเป็นร้านหนังหมูย่าง กินกับเหล้าอะไรเงี้ย
หนังหมูล้วนๆไม่มีเนื้อ
ถ้าหนังหมูที่กินอ่ะล้วน ถ้ามีหมูด้วยก็เป็นสามชั้นเป็นสามชั้น
อ๋อ
อืม สงสัยต้องเพิ่มแล้ว ดูน่าจะดีมีชาติตระกูล
โอเค
พริกเผ็ดมากด้วย
อะไรนะ
พริกเผ็ดมากแต่หมูจุ้ยมาก กินไม่ถูกแล้ว
ว้าวเออ
ออกแบบมาดี
อืมออกแบบมาดีจริง
จบ
สตาร์ทคือ โซซันชื่อร้านโซซันนะฮะ อร่อยมากเวอร์
โอ
สิ่งที่เรากินวันนี้นะคะ
้
หมูหมัก pork rib แต่เดี๋ยวเราจะมาลองกินเนื้อกัน วันถัดไป วันนี้
ปิดวันอาทิตย์นะคะ
เรากลับวันเสาร์เอ้ยเรายังได้วันเสาร์อยู่เนาะ ร้านนี้เนี่ยเดินผ่านมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ได้กินสักที อร่อยมาก
โหยถ้าไม่ได้กินนี่เสียใจแย่เลยร้องไห้หนักมากอะ
เสียใจแย่เลย ขึ้นเป็นร้านหมูย่างอันดับหนึ่งในดวงใจ
และอยู่ใกล้บ้านมากที่สุด
เธอ ต้อม วันนี้ทำไม ทางเข้าอยู่ไหน โอ้ร้านน่ารักจังเลย ที่นี่เราสั่งเป็นผ่านเครื่องนะคะ อุ๊ย น้ำมีควันขาวปุ้งๆด้วยนะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ถัดจาก Gentle Monster มา ชื่อร้าน Sinidoga Cafe บรรยากาศฮงแดยามเย็น ร้านกาแฟ เพชรจองวอนเพชรคอฟฟี่ ร้านนี้ใช้ได้ อร่อยเลยที่เรากินอ่ะ ไอ้น้ำชา
ร้านนี้ใช้ได้กำลังถามนกว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่มากิน เราเคยกินแล้ว
เราเคยกินแล้ว
นกอะไรอ่ะลูกบอลอะไรอ่ะ
คีบคีบเหรอ คีบแล้วได้ iPhone เหรอ ไม่น่าใช่ อากาศดีดีนะ ไม่หนาวเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชิมมากับเราในทุกร้านนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการอัปเดตร้านอร่อยรอบๆฮงแด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Little Bird Channel แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณค่ะ